อีกหนึ่งตัวเลือกกองหลังทีมชาติไทย มาโค บัลลินี่ หลังจากที่ในเลกที่สองกองหลังลูกครึ่งไทยอิตาลีเจ้าของส่วนสูง สอง เมตรจากสโมสร บี จี ปทุมยูไนเต็ดอย่างมาโค บัลลินี่ทำผลงานได้ค่อนข้างโดดเด่นกับต้นสังกัดโดยออกสตาร์ทเป็นตัวจริงรวมทุกรายการมากถึง เก้า นัดจากทั้งหมด สิบสอง นัดในเลกที่สองและยิงประตูไปแล้ว สอง ประตูทำให้มีโอกาสสูงที่จะถูกมาซาทาดะอิชิอิเรียกติดทีมชาติไทยในช่วงฟีฟ่าเดย์เดือนมีนาคมนี้ ติดน่องส่องสนามขอพาติดน่องไปส่องกับมาโค บัลลินี่ บัลลินี่เกิดที่เมืองโบโลญาประเทศอิตาลีซึ่งเจ้าตัวมีพ่อเป็นชาวอิตาเลียนส่วนแม่เป็นชาวจังหวัดอุดรธานีและได้เริ่มเล่นฟุตบอลอย่างจริงจังกับการเข้ามาเป็นเยาวชนของสโมสรเซเซนาทีมในลีกรองของอิตาลีเมื่อปี สองพันสิบห้า และก็ได้ขยับขึ้นมาเล่นในรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีและ สิบเก้า ปี จากนั้นในปี สองพันสิบเจ็ด เจ้าตัวได้ย้ายไปยังสโมสรอันฟอนซิเน่ทีมในเซรีดีของอิตาลีซึ่งบัลลินี่ได้ขยับขึ้นมาเล่นให้กับทีมชุดใหญ่แต่ก็ไม่ค่อยมีโอกาสได้ลงสนามมากนัก และในปี สองพันสิบแปด เจ้าตัวในวัย สิบเก้า ย่าง ยี่สิบ ปีได้ตัดสินใจย้ายข้ามทวีปมายังสโมสรชัยนาทฮอร์นบิลทีมที่เพิ่งคว้าแชมป์ไทยลีก สอง ในฤดูกาลที่ผ่านมาและได้ขยับขึ้นมาเล่นในลีกสูงสุดของไทยแต่การย้ายมาเล่นในไทยลีกของบัลลินี่ไม่ได้ง่ายสำหรับเจ้าตัวเพราะต้องปรับตัวหลายอย่างทั้งเรื่องสภาพอากาศรวมทั้งอาหารอีกด้วยและที่สำคัญเจ้าตัวไม่สามารถสื่อสารภาษาไทยได้ทำให้กว่าจะได้รับโอกาสในการลงสนามต้องรอถึงสัปดาห์ที่ สิบสอง ของไทยลีกและเมื่อเจ้าตัวได้รับโอกาสและเริ่มปรับตัวได้ก็ทำผลงานได้โดดเด่นเกินอายุกับชัยนาททำให้โค้ชโย่งวรุษศรีมาคะเรียกตัวไปฝึกซ้อมกับทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีในการอุ่นเครื่องกับทีมชาติฮ่องกงเพื่อเตรียมทีมในการสู้ศึกเอเชียนเกมครั้งที่ สิบแปด ที่ประเทศอินโดนีเซีย จากนั้นในเดือนตุลาคมเจ้าตัวถูกมิโลวานรายเยวัตเรียกมาซ้อมกับทีมชาติไทยชุดใหญ่เพื่อเตรียมอุ่นเครื่องตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์แต่สุดท้ายเจ้าตัวไม่ได้เป็น ยี่สิบสาม ผู้เล่นที่ถูกส่งรายชื่อลงสนาม และในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันสิบเก้า บัลลินี่ก็ถูกอเล็กซานเดร์กามาเรียกติดทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสอง ปีในรายการชิงแชมป์อาเซียนที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชาและด้วยฟอร์มการเล่นที่เก่งเกินวัยของเจ้าตัวอีกทั้งมีความสูงมากถึง สอง เมตรจึงถูกสโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดคว้าตัวไปร่วมทีมในช่วงเลกที่สองของฤดูกาล สองพันสิบเก้า ซึ่งกราฟชีวิตการเป็นนักฟุตบอลของเจ้าตัวกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นและก็ได้ถูกเรียกติดเป็นหนึ่งใน ยี่สิบห้า ของนักเตะทีมชาติไทยที่เตรียมทำศึกซีเกมครั้งที่ สามสิบ ที่ประเทศฟิลิปปินส์แต่เจ้าตัวต้องโชคร้ายเมื่อได้รับบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าฉีกในเกมอุ่นเครื่องของแคมป์ทีมชาติไทยและต้องพักนานถึง หก เดือนทำให้ตลอดระยะเวลา สอง ฤดูกาลครึ่งที่อยู่กับเมืองทองยูไนเต็ดเจ้าตัวมีโอกาสลงสนามเพียงแค่ สิบห้า นัดเท่านั้น และในฤดูกาล สองพันยี่สิบ สอง สองพันยี่สิบสาม บัลลินี่ได้ย้ายไปร่วมทัพเชียงรายยูไนเต็ดทำให้ฟอร์มการเล่นและความมั่นใจของเจ้าตัวกลับมาอีกครั้ง หลังเป็นตัวหลักให้กับเชียงราย แต่หลังจากนั้นในเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบสอง เจ้าตัวก็ต้องเจอกับอาการบาดเจ็บหนักที่เอ็นไขว้หน้าอีกครั้ง และได้เลือกกลับไปผ่าตัดที่ประเทศอิตาลี และก็ปิดเทอมยาว ซึ่งกว่าจะกลับมาลงสนามได้ก็เป็นเดือนตุลาคมในปี สองพันยี่สิบสาม และในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า นี้ บัลลินี่ได้ย้ายไปร่วมทัพสโมสร บี จี ปทุมยูไนเต็ด ซึ่งในช่วงเลกแรกเจ้าตัวยังไม่ค่อยได้รับโอกาสลงสนามแบบต่อเนื่อง แต่หลังจากนั้นในเลกที่สอง เจ้าตัวกลายเป็นตัวหลักของทีม โดยลงสนามเป็นตัวจริงมากถึง เก้า นัด จากทั้งหมด สิบสอง นัดในทุกรายการ และยิงไปแล้ว สอง ประตู ในฟุตบอลถ้วย เอฟ เอ คัพและสิงคโปร์คัพ ซึ่งด้วยส่วนสูงที่มากถึง สอง เมตร ประกอบกับอายุเพียง ยี่สิบหก ปีย่าง ยี่สิบเจ็ด ปี ทำให้ถูกคาดหมายว่าอาจจะถูกมาชาทดะอิชิอิเรียกติดทีมชาติไทยในช่วงฟีฟ่าเดย์เดือนมีนาคมที่จะถึงนี้ และหากเจ้าตัวเล่นเข้าระบบและเข้ากับเทคนิคของอิชิอิที่วางไว้ บัลลินี่ก็อาจเป็นขาประจำในชุดใหญ่ของทีมชาติไทยต่อไป ติดน่องส่องสนามขอขอบคุณสำหรับการรับชมและรับฟัง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรากดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ